สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสไปร์ทยูทูบเบอร์ซื้อรถให้รปภ.เป็นอีกหนึ่งยูทูบเบอร์หนุ่มที่กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะครับสำหรับสไปร์ SPD อดีตแฟนหนุ่มของเก๋ไก๋สไลเดอร์ที่ได้ออกมาทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้ผลิตคอนเทนต์ออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างมากมาย และเมื่อนานมานี้ก็ได้ทำคอนเทนต์ช่วยคนด้วยเพราะหนุ่มสไปร์ SPD เห็นลุงยามของหมู่บ้านคนหนึ่งที่มีน้ำใจมากเพราะจะช่วยออกมาโบกรถแถวนั้นตลอด ซึ่งก็เห็นลุงปั่นจักรยานมาทำงานตลอดงานนี้หนุ่มสไปร์ SPD เลยซื้อรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเป็นของขวัญให้คุณลุงด้วย โดยสไปร์ได้บอกว่าผมให้มอเตอร์ไซค์คันนี้ลุงจริงๆนะผมให้ลุงเลย แล้วผมให้ลุงไปเติมน้ำมันฟรีด้วย1 ปีลุงน่ารักมากรู้เปล่าทำไมผมถึงให้ลุงผมเป็นเด็กสายไหมอยู่มาประมาณ20 ปีแล้วผมเห็นลุงโบกรถตลอดเลยจริงๆมันเป็นหน้าที่ลุงไหมลุงรปภ.ตอบว่าไม่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะตรงนี้มันอุบัติเหตุเกิดกันบ่อยและจังหวัดที่ว่าเขามีหมู่บ้านแล้วแต่รปภ.เขาไม่กล้ากระทำแล้วผมมาเป็นกรรมการหรือว่าประธานเขาให้ผมลองโบกผมก็คิดถึงจ่าเฉยครับผมพูดเรื่องจริงผมก็อย่างที่เห็นแหละครับสไปร์บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ลุงใช่ไหมลุงรปภ.ตอบว่าไม่ครับผมคิดว่าเป็นจิตอาสาไปสไปร์พูดอีกว่าจิตอาสาสุดยอดนะลุงรปภ.พูดต่อว่าเพราะว่ารปภ.ย่อมาจากรักษาความปลอดภัยครับแล้วทีนี้มันอยู่หน้าหมู่บ้านเราอยู่แล้วผมก็ช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายครับขอบคุณครับสไปร์ถามว่าปั่นจักรยานมาทำงานตลอดเลยหรอลุงรปภ.ตอบว่าตลอดเลยครับสไปร์ถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนลุงรปภ.บอกว่าผมอยู่จตุโชติติดกับวัดโคกครับสไปร์ถามว่าไกลไหมลุงรปภ.ตอบว่าประมาณ6 7 8 9 โลครับสไปร์ถามต่อว่าออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงลุงรปภ.ตอบว่าประมาณ5 โมงเช้าแหละครับสไปร์พูดต่อว่าก็คือตี 5ปั่นมาทำงาน 8-9 โลทุกวันเลยลุงก็จะไม่ต้องปั่นอีกต่อไปแล้วขับคันนี้มาทำงานเลยนี่ผมให้จริงๆครับลุง ลุงรปภ.พูดว่าผมปลื้มใจจริงๆครับในชีวิตเลยเนี่ยเรียกได้ว่าความมีน้ำใจของคุณลุงก็ทำให้คุณลุงได้รับสิ่งดีๆกลับคืนแล้วล่ะครับเพราะได้รถคันใหม่แถมยังได้เงินก้อนหนึ่งเพื่อไว้สำหรับเติมน้ำมันด้วยดีใจแทนคุณลุงรปภ.ท่านนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ